โรงเรียนของหนูอยู่ไกลไกลไกลมันเกี่ยวกันตรงไหนวะ นี่ก็คือวันที่สองของซอมเก เสียงไมค์ก็อาจจะกากไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นไมค์เก่าที่เสียงแตกแล้วใกล้จะพังแล้ว แต่ผมก็ต้องจำใจใช้ไปเพราะว่าผมไม่มีปัญญาจะซื้อใหม่ <laughs> นี่คือการเดินทางในวันที่สองของผม ตอนนี้ผมแข็งแกร่งมากเลย ผมก็เลยออกจากท่อระบายน้ำ และตอนนี้ก็เดินทางผ่านเมืองที่หนึ่งนะครับ เป้าหมายที่ผมจะไปก็คือการ training Crow หรือก็คือตัวอีกานั่นเอง ตอนนี้เราก็เจอคนอ่อนแอมากมายที่เดินทางผ่านผม ไม่ใช่สิแม่งมันยืนอยู่เฉยๆนี่ก็คือ Crow นั่นเอง อีกา ผมก็จะทำการ train แบบต่อเนื่องนะครับ เราก็จะทำการ train อีกาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะตีอีกาแรงแบบตีไม่กี่ทีอีกาก็ตาย เราก็จะย้ายไปที่โซน monster ถัดไปนั่นเอง ท่านผู้ชมมาถึงจุดนี้แล้ว ผู้เล่นใหม่ก็อาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ฟาร์มไม่หาของถึงทำไมถึงเอาแต่ตีมอนอยู่จึ๊ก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 แบบนี้นะครับ ผมก็จะอธิบายหลักการของเกม Rucoy Online ให้ฟังแบบง่ายๆก็แล้วกันนะ ให้เราคิดซะว่าการ training เอ เอฟ เค แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการฝึกฝนกล้ามเนื้อนะครับ อารมณ์แบบออกกำลังกายนะครับ คือมันเป็นการฝึกฝนเพื่อให้ตัวละครของเราแข็งแกร่งแบบเพียวๆเลยกล้ามใหญ่อารมณ์ประมาณนั้น แล้วทีนี้ผมก็พอแข็งแกร่งแล้วผมก็จะเดินทะลุมอนไปเลย เพราะว่ามอนมันก็ไม่สามารถทำอะไรผมได้แล้วไง เพราะว่าผมโหด ทีนี้เราก็ค่อยเอากล้ามใหญ่ๆของเราไปฟาร์มหาของเอาทีหลังนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ทำการ training เลย แล้วเราไปตีมอนแบบมั่วๆซั่วๆเลยเนี่ย ตัวละครเรามันจะบาดเจ็บอ่อนแอแล้วก็ตายง่ายนะครับ มันก็จะยากลำบากในการ up level พูดง่ายๆว่าผมต้องการจะฝึกฝนให้ตัวละครมันแข็งแกร่งแล้วก็แบบซัดหมัดเดียวหมัดเดียวไปใส่มอนทีละตัวเลย แล้วก็ค่อยไปหาของเอาทีหลังนะครับมาแบบว่ามันอาจจะพูดยืดยาวไปสักหน่อยนะครับน้ำลายเยอะ ผมก็ต้องบอกว่าเราจะต้อง train ให้แข็งแกร่งก่อน ในช่วง หนึ่งร้อย skill แรกเนี่ย ชุดเกราะกับกับกับอาวุธเนี่ยมันมันไม่ค่อยจะจำเป็นเท่าไหร่นะ เราต้องเอาแบบร่างกายเพียวๆนะครับ ซึ่งถ้าถึงแบบเวลสูงกว่านั้นเอ่ออาวุธมันก็จะเริ่มมีผลแล้วเพราะมอนมันเริ่มถึกขึ้นนะ ในตอนนี้เราก็สังหารอีกาไปหลายตัวแล้วนะครับ skill ก็อยู่ที่ สามสิบ มิลลิ ตอนนี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการ เออเขาเรียกว่าอะไรวะ ในการไปโซนพวกไส้เดือนนะ ตอนนี้เราจะลงลงลงมาที่โซนทะเลทรายนะครับ ในโซนทะเลทรายก็จะมี monster อยู่ สาม ตัว ก็คือไอตัวแมงป่องนี่ แล้วก็งูจงอางแล้วก็ไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนไส้เดือนแม่งแข็งแกร่งสุดเฉยเลยวะเนี่ยครับ ตอนนี้เราทำ damage ได้หนึ่ง damage หลังจากนี้เราก็จะต้อง train ในโซนโซนโอ้โหควยโซนโซนทะเลทรายยังไงล่ะ เราก็ต้อง train โซนทะเลทรายไปสักพักนะ ยาเมเต ยาเมเตคุดาไซ แบบแบบว่ากลัวกลัวมันจะเงียบไปนะครับ แบบว่าไม่อยากจะให้มี dead air ภายในช่องถึงแม้ว่าผมจะกากผมก็พยายามแบบว่า กูพยายามเพื่ออะไรของกูเนี่ย นี่ก็ถือซะว่าเป็นเสียงดนตรีประกอบนะครับ เพื่อเร่งความเร็วในการดูคลิปยังไงล่ะ <laughs> แม่ รักนะคะคนดีของฉันจะวันไหนก็รักเพียงเธอ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ training เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาลองทดสอบ damage ทดสอบ damage กับตัวงูหน่อย นี่นะครับ ไงล่ะ level up เป็นเลเวลสิบสามแล้ว เลขสวยเลยเลขสิบสามนี่ นี่ หืมขออีก ขออีก นี่คือความแข็งแกร่งของกูยังไงล่ะ ขอเน้นๆ ขอเน้นๆเฮ้ยลืมปั่น skill เลย skill กูก็มีนี่หว่า ไงล่ะมึง โอ้โห รุนแรง เห็นหรือเปล่าซากโครงกระดูกตรงนี้ นี่คือสถานที่ฝังศพของพวกมึงไงล่ะ ขออีก combo โอ้โห combo เดียวไม่ตายไหมเอ้ย โอ้โหนี่อืออือขอเน้นๆ ขอเน้นหนึ่งที หนึ่งที เฮ้ย แม่งนี่ทำไมกูตีเบาแบบนี้ ถ้าเป็นตัว abuser กูแล้วก็ไม่ได้สบตากูหรอกจะบอกให้ เอาล่ะ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย อือ skill ขึ้น อือเลเวลสิบสี่โอ้ไม่ดีกว่า เราต้องกลับไปด้วย เพราะมันจำเป็น ไอ้บ่อยากเสียสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง เราได้ item มาเต็มกระเป๋าแล้วนะครับ เราจะต้องเอาไปขาย ซึ่งผมก็รู้ดีว่าถึงจะเอาไปขาย <laughs> ไม่มันก็ได้เงินแค่นิดเดียวเองนะครับ ถ้าพูดกันตามตรง มันก็ไม่จำเป็นจะต้องเก็บไปหรอก แต่ว่าเราก็ต้องเป็นวิถีชาวไร่นะครับ ต้องฟาร์มเก็บไปซะบ้าง นี่นะครับ ก็มาดูที่ ตอนนี้ร้านของพ่อค้านะครับแม่งกูจะเผลอกดดาบไม่ได้นะ นี่นะครับ โอ้โห ชิ้นละสิบที่ <laughs> ชิ้นละสิบแม่งราคามึงนี่แบบ เอาละ ขายเสร็จแล้ว เราก็ต้องเอาเงินไป save ไว้ที่ธนาคารก่อนนะครับ เราจะได้รวยๆยังไงล่ะ เก็บไปทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวก็รวยได้ นี่คือธนาคารของเรา เอาล่ะเก็บเงินไว้สองร้อยสามสิบสามโก แล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรภารกิจต่อไปของผมก็คือนะครับ ผมจะต้อง หยุดการเล่นแล้วผมขี้เกียจแล้วนะครับ การเล่นของผมมันก็ขึ้นกับอารมณ์และทรงผมของตัวเองนะ ภารกิจต่อมาของเราก็คือการ offline training นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ตอนนี้ผมมี online training อยู่ สิบห้า นาที เรายังไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ แล้วก็เรามี offline training อีก สองชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที ก็คงจะได้ skill มาราวๆหก เจ็ด แปดร้อย skill นี่แหละประมาณนั้น นี่นะครับ ก็จะได้จากการที่เราตีมอนแล้วก็ training อันนี้ก็คือ skill ที่เราได้มานะครับ ก็ได้เวลาที่เราจะต้อง train แล้วล่ะ ซึ่งคลาสที่ผมจะเลือก train ก็คือคลาสนักดาบนั่นเองนะจ๊ะ เอาล่ะลูกพ่อ ฉันเลือกแก ไปกันเลยลูก เอาเราไปเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ มาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปก็แล้วกัน โอ้โหพูดซะดูดีเลย อี พี ต่อไปเว้ยไปดีกว่า